วันเดียวกันนี้นะคะหัวหน้าพรรคประชาชนคุณณัฐพงษ์เนี่ยนะคะก็มีข้อสงสัยนะคะที่ถามกลางที่ประชุมสภาเรื่องของมติกพชนี่แหละค่ะที่ชะลอการรับซื้อพลังงานไฟฟ้าหมุนเวียนเพื่อซื้อเวลาหรือไม่นายกเนี่ยควรจะมาตอบแล้วก็บอกให้ชัดเจนนะคะไม่อย่างนั้นเรื่องมันจะไม่จบเหตุเพราะประชาชนเนี่ยอาจจะตั้งข้อสังเกตได้กับภาพตีกอล์ฟของทักษิณกับ ซี อี โอ ของกลุ่มทุนพลังงานค่ะ ที่รัฐสภานายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนค่ะกล่าวถึงกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาวันคริสต์มาสเนี่ยนะคะคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.มีมติชะลอการรับซื้อพลังงานไฟฟ้าหมุนเวียนโดยบอกว่าการทำหน้าที่เป็นประธานกพช.เนี่ยก็น่าจะมีความสำคัญมากกว่าแต่แน่นอนที่สุดก็อยู่ที่การตัดสินใจของนางสาวแพทองธารนายกรัฐมนตรีที่จะเลือกตัดสินใจทำภารกิจใดที่มีความสำคัญต่อตัวนายกรัฐมนตรีมากกว่ากันแต่ตนเองเนี่ยเชื่อว่าการเป็นประธานบอร์ดในที่ประชุมกพช.ซึ่งส่งผลกระทบถึงเรื่องของประเด็นค่าไฟฟ้าน่าจะมีความสำคัญต่อประชาชนมากกว่าเพราะว่าในการประชุมเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ ก็มอบหมายให้ ทางด้านของคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยนั่งหัวโต๊ะนะคะเป็นประธานประชุมแทนสำหรับมติที่ออกมาค่ะในเรื่องของการชะลอการรับซื้อพลังงานไฟฟ้าหมุนเวียนนั้น คุณณัฐพงษ์เนี่ยเขามองว่าอาจจะเป็นเรื่องของการซื้อเวลาหรือไม่ถ้าตัวนายกเองมองว่าสามารถ ต้องการยกเลิกโครงการดังกล่าวสิ่งที่ตนเองคิดว่าประชาชนก็อยากได้ยินคือการที่นายกรัฐมนตรีออกมาแถลงข่าวหรือเข้ามาตอบกระทู้ถามสดในสภาโดยบอกตรงๆกันมาเลยว่าต้องการจะยกเลิกแต่เพียงแค่ชะลอไว้ เพื่อให้เกิดความรอบคอบในเรื่องของกฎหมายหากพูดเช่นนี้เนี่ยตนเองเชื่อว่าสังคมจะสิ้นข้อสงสัยค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราไม่เห็นจากนายกรัฐมนตรีก็คือความชัดเจนนั่นคือนายกรัฐมนตรีไม่มีความชัดเจนใดๆทั้งสิ้นไม่เข้าร่วมประชุมไม่ตอบคำถามสื่อแล้วก็ส่งมติออกมาว่าเป็นการชะลอโครงการไว้ก่อนเพื่อศึกษาเรื่องของข้อกฎหมายตนเองมีข้อกังวลอย่างยิ่งว่าการชะลอครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการซื้อเวลาเพื่อให้รัฐบาลสามารถเดินหน้าโครงการการรับซื้อพลังงานไฟฟ้าหมุนเวียนในครั้งนี้ซึ่งจะส่งผลกระทบทำให้ค่าไฟที่แพงอยู่ยังแพงต่อไปในอนาคตได้ค่ะ ส่วนกรอบเวลาที่ชะลอไปคือระยะเวลาเท่าไหร่นั้นหากดูจากการแถลงข่าวเมื่อวานของกพช.เองก็ยังไม่มีกรอบระยะเวลากฎหมายที่ชัดเจนแต่หากยึดตามกรอบการประกาศการคัดเลือกผู้ที่ได้รับคัดเลือกกลุ่มที่หนึ่งจะสิ้นสุดวันที่สามสิบธันวาคมนี้และกลุ่มที่สองสิ้นสุดวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ฉะนั้นหากจะชะลอหรือว่ายับยั้งการดำเนินโครงการการเซ็นสัญญาโครงการดังกล่าวไว้ก่อนกกพ.ก็ต้องมีมติออกมาอีกขั้นหนึ่งเช่นเดียวกัน ซึ่งเมื่อกพชมีมติออกมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ต้องตามต่อที่กกพว่าจะมีมติในการชะลอโครงการดังกล่าวหรือไม่อย่างไร ทีนี้ก็เลยถามว่าประเมินถึงสาเหตุที่นายกรัฐมนตรีเลี่ยงการเข้ามาตอบกระทู้ในสภา เนื่องจากอาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์ไม่ลงตัวของกลุ่มพลังงานหรือไม่นะคะ นายณัฐพงษ์มองว่าเป็นสิ่งที่พวกเราก็ตั้งข้อสงสัยและก็ตั้งข้อสังเกตได้ เพราะก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นที่นายทักษิณชินวัตรไปตีกอล์ฟร่วมกับ ซี อี โอ ของกลุ่มธุรกิจพลังงาน และตัวนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยกลับไม่ได้ให้ความชัดเจนใดๆกับสิ่งนี้ จึงคิดว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราตั้งข้อสงสัยว่าการที่นายกรัฐมนตรีตีกรรเชียงทำหนีปัญหาเป็นเพราะกำลังมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่สิ่งที่พวกเราอยากได้ยิน หากต้องมีการชะลอไว้ก่อนในเรื่องของข้อกฎหมายจริงเนี่ยก็ควรจะออกมาบอกตรงๆว่านายกรัฐมนตรีต้องการยกเลิก เพียงแต่ว่ายังมีข้อคิดเห็นในด้านของข้อกฎหมาย ที่กังวลว่ากพชไม่สามารถก้าวก่ายกกพที่อยู่ในฐานะองค์กรอิสระ จึงตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อศึกษาข้อกฎหมายไว้ก่อนตนเองมองว่าหากนายกพูดชัดๆเช่นนี้ประเด็นจะจบค่ะ และพวกเราก็พร้อมจะรอการพิจารณาของคณะกรรมการต่อไป ในประเด็นเรื่องนี้เนี่ยนะคะ หม่อมกรก็ออกมาจี้นายกรัฐมนตรีแพทองธารเหมือนกันนะคะ ว่าให้ใช้อำนาจประธานกพชในการปฏิรูปการคัดเลือกผู้ผลิตไฟฟ้า ประชาชนจะได้ใช้ค่าไฟที่ถูกลงสักทีค่ะ โดยดรหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีที่ปรึกษาศูนย์นโยบายและวิชาการพรรคพลังประชารัฐค่ะ ก็โพสต์ข้อความใน Facebook คุยกับหม่อมกรนะคะ หัวข้อคือพลังงานถูกเป็นข้ออ้าง พลังงานแพงคือเป้าหมายหรือเปล่าทิ้งเป็นเครื่องหมายคำถามไว้โดยระบุว่าประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาราคาพลังงานแพง ทั้งน้ำมันก๊าซหุงต้มและไฟฟ้า ล้วนมีอัตราที่สูงกว่าอาเซียนแต่ที่เห็นว่าไม่สูงจนน่าตกใจเพราะว่ากลุ่มทุนมีความฉลาดล้ำในการซ่อนราคาแพงค่ะ อย่างเช่นอะไร ราคาน้ำมันเนี่ยก็ให้กองทุนน้ำมันแบกไว้ ให้เป็นภาระของลูกหลานในอนาคต ส่วนไฟฟ้าก็ให้กฟผ.ซื้อไฟแพงจากเอกชนมาขายในราคาต่ำ โดยกฟผ.แบกหนี้การซื้อไฟกว่าแสนล้านบาทแล้ว ปัญหาเกิดจากไม่มีการประมูลราคาพลังงานแต่เป็นการใช้ดุลพินิจของคณะกรรมการชุดหนึ่งหนึ่งใช้คะแนนทางเทคนิคเป็นตัวตัดสิน ก็เลยยกตัวอย่างค่ะ อย่างเช่นการประมูลการผลิตปิโตรเลียมเนี่ยนะคะ แทนที่จะใช้หลักการว่าผู้ที่ให้ผลตอบแทนรัฐสูงสุดได้เป็นผู้ชนะ ซึ่งเป็นหลักปกติที่อาเซียนเขาก็ใช้กัน แต่ว่าไทยค่ะ จะกำหนดอัตราที่รัฐเนี่ยได้ตายตัว เป็นการจำกัดรายได้ของรัฐไปโดยปริยาย คัดเลือกจากคะแนนทางเทคนิคเท่านั้น ปัญหานี้ลามไปถึงการประมูลไฟฟ้าหมุนเวียนตามระเบียบของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานด้วย ว่าด้วยการจัดหาไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนนะคะในรูปแบบของ เอฟ ไอ ที ในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เฟส สอง ก็เช่นกันไม่เคยมีการประมูลจริงนะคะ หม่อมหลวงกรว่าอย่างนี้ เพราะว่ารัฐเนี่ยเป็นผู้ที่กำหนดราคารับซื้อจากเอกชนตายตัว ราคานี้ถูกกำหนดขึ้นมาเมื่อกว่า สอง ปีครึ่งมาแล้ว ทั้งที่ปัจจุบันเทคโนโลยีขึ้นอุปกรณ์ราคาเนี่ยถูกลงนะคะ การใช้ราคาเดิมย่อมทำให้คนไทยจ่ายค่าไฟแพงโดยเจตนา เพราะฉะนั้นการคัดเลือกผู้ผลิตไฟฟ้าใช้วิธีให้คะแนนทางเทคนิคเนี่ยน้ำหนักจึงขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้คัดเลือกเป็นสำคัญขาดความโปร่งใสและเกิดการทุจริตได้ง่าย เอกชนที่มีความสามารถผลิตไฟได้ต้นทุนต่ำก็ไม่สามารถมาขายไฟราคาถูกให้กับกฟผ.ได้โดยผลการคัดเลือกเนี่ยบ่งชี้ผู้ที่ผลิตรายใหญ่เพียงไม่กี่รายได้โควต้าไปจำนวนมากค่ะ ที่สำคัญคือพลังงานหมุนเวียนประเภทโซลาร์เซลล์รัฐควรสงวนโควต้าให้ประชาชนทั่วไป สามารถติดบนหลังคาได้มากขึ้น เป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้ประชาชนแต่ที่ผ่านมาโซลาร์รูฟท็อปได้รับโควต้าน้อยมาก มีข้ออ้างมากมายที่ไม่อยากรับซื้อไฟฟ้าจากประชาชน แต่ไปสนับสนุนทุนรายใหญ่ที่ผลิตไฟขายให้กับรัฐที่แพงกว่าที่ประมูลกันทั่วโลกนะคะ นอกจากนี้พูดถึงกรณีที่มีข่าวจากสภาผู้บริโภคและฝ่ายค้านที่ขอให้นายกเนี่ยยกเลิกรับซื้อพลังงานไฟฟ้าหมุนเวียน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมกะวัตต์ที่เป็นการเอื้อกับทุนพลังงานมีเหตุผลค่ะ แล้วก็มีหลักการที่ฟังได้ นายกควรจะรับฟังแล้วก็ปฏิรูปคัดเลือกผู้ผลิตไฟฟ้าใหม่นะคะ นอกจากนี้ค่ะหม่อมหลวงกรมีข้อเสนอแนะนายกด้วย ข้อหนึ่ง นายกต้องไม่เกรงใจกลุ่มทุนพลังงานตามคำแถลงผลงานว่าจะต่อสู้กับทุนผูกขาดทุนพลังงาน ก็คือทุนผูกขาดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยสองค่ะ นายกต้องใช้อำนาจประธานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือว่ากพช.ในการกวดขันทางนโยบายต่อคณะกรรมการกกพ.ให้ปฏิบัติหน้าที่โดยเที่ยงธรรมไม่ลำเอียงการที่กกพ.เนี่ยลงนามรายชื่อผู้ยื่นขอผลิตไฟฟ้าเพิ่มเติมที่ได้รับคัดเลือกไปเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด ท่ามกลางข้อสงสัยถึงความโปร่งใสแสดงถึงความไม่สนใจของกกพ.ว่าคนไทยจะต้องรับภาระจ่ายค่าไฟแพงกว่าที่ควรจะเป็นค่ะเพราะราคาที่รับซื้อไฟฟ้าจากเอกชนเป็นราคาเทคนิคปี หกห้า ราคาเนี่ยสูงกว่าราคาที่เป็นจริงในปัจจุบัน ดังนั้นเกิดคำถามค่ะว่ากกพ.ปฏิบัติหน้าที่เต็มความสามารถหรือไม่ หรือมีความเป็นกลางหรือไม่ เหตุใดจึงไม่เปิดประมูลโดยใช้ราคาเป็นตัวตัดสิน ใครผลิตไฟฟ้าถูกที่สุดก็เป็นผู้ชนะนะคะ เหมือนกับนานาอารยประเทศอนาคตราคาพลังงานไทยจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีผู้เดียวที่เป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในการตัดสินใจในฐานะประธานกพช.ว่าท่านจะยืนข้างกลุ่มทุนหรือว่ายืนข้างประชาชนค่ะ